สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 3 แรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับสอนโดยสุนทรพิมเสนนะครับ เป็นหัวข้อ 3.3.1 นะมวลและความเฉื่อย นะหัวข้อนี้เนี่ย นะครับมันเป็นหัวข้อย่อยของหัวข้อ 3.3 นะหัวข้อ 3.3 เนี่ยมัน จะเป็นหัวข้อที่พูดถึง อะไรล่ะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมวลระหว่างแรงและระหว่างการเคลื่อนที่นะมันจะมีตัวละครอยู่ 3 ตัวนะครับก็คือตัวละครตัวแรกก็คือแรงนะเราเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้เกี่ยวกับแรงนะแรงคือสาเหตุของการเคลื่อนที่แรงมันรวมกันได้กลายเป็นแรงลัพธ์แต่ต้องรวมกันแบบเอาความรู้เวกเตอร์เข้ามาช่วยนะมี ใช้ความรู้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยตรีโกณเข้ามาช่วยนะวุ่นอยู่เหมือนกันนะอันนั้นเรื่องแรง นี้ ตัวละครตัวที่2เนี่ยคือมวล นะครับมวลคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันคลิปนี้มาจะมาลงรายละเอียดกันนะครับนะ มวลกับความเฉื่อยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันความเฉื่อยมันคืออะไรความเฉื่อยความเฉื่อยชา <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะความเฉื่อยภาษาอังกฤษว่า inertia นะครับ เอาเป็นว่า ในหัวข้อนี้นะเราจะเจาะลึกลงรายละเอียดในตัวละครตัวที่2ก็คือมวล นะครับ เราเรื่องอย่างที่บอกนะเราเอามี ในหัวข้อ 3.3 เนี่ยนะซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่เนี่ยหมายถึง เป็นหัวข้อที่พูดถึงตัวละคร3ตัวแรงมวลและการเคลื่อนที่นะครับแต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่มวลนะครับ ก่อนจะไปรู้จักมวลเรามารู้จักกับความเฉื่อยก่อน นะครับ ความเฉื่อยมันคืออะไรครับเอางี้ก่อนความหมายของความเฉื่อยและความเฉื่อยกับมวลมันเกี่ยวข้องกันยังไงก็คืออย่างนี้ครับความเฉื่อยความหมายของมันก็คือ สมบัตินะครับ สมบัตินะก็คือความสามารถนะ อะไรล่ะเป็นลักษณะเฉพาะตัวอะไรประมาณนี้นะสมบัตินะครับ ก็คือสมบัติการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่หรือพูดง่ายก็คือความสามารถ สมบัติการต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ นะอย่างนี้นะครับ สมบัติ ที่ต้านทานนะครับที่จะต้านทาน นะครับ การเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ สมบัติที่ต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ คือยังไงครับถ้าเราย้อนกลับไปที่ความหมายของแรงนิดนึง แรงคืออะไรครับความหมายของแรงแรงคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ นะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่อันนั้นคือแรงเช่นวัตถุอยู่นิ่งๆนะแรงจะเป็นตัวทำให้มันเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งไปมีความเร็ว นะ จากหยุดนิ่งก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเคลื่อนที่อันนี้แรงจะเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้ หรือวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่แรงอาจจะไปทำหน้าที่ดึงให้มันเหนี่ยวรั้งให้มันหยุดนิ่งอันนี้คือหน้าที่ของแรงถ้ามีแรงเข้าไปแล้ววัตถุมันจะเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ ทีนี้ในชีวิตประจำวันในชีวิตจริงเนี่ยเราจะเห็นว่าวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ย มันเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้ยากได้ง่ายแตกต่างกันต่อให้เราออกแรงเท่ากันกระทำกับวัตถุชิ้นหนึ่ง นะหรือไปกระทำกับวัตถุอีกชิ้นปรากฏว่าบางครั้งเนี่ย การเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้งสองชิ้นเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับบางชิ้นวัตถุบางชิ้นเปลี่ยนสภาพได้ยากกว่า วัตถุบางชิ้นเปลี่ยนสภาพ ได้ง่ายกว่าเช่นเปลี่ยนจากหยุดนิ่งให้ไปเคลื่อนที่ นะวัตถุอยู่นิ่งๆ2ชิ้นชิ้นหนึ่ง ชิ้นขวาชิ้นซ้ายนะเราออกแรงเท่ากันปรากฏว่า เราขยับวัตถุด้านซ้ายเนี่ยได้ยากกว่าขยับวัตถุด้านขวาแสดงว่าวัตถุ2ชิ้นเนี่ยมันมี ความสามารถหรือมีสมบัติในการต้านทานแรงอยู่ แล้วก็มีความสามารถในการต้านทานแรงไม่เท่ากัน นะวัตถุแต่ละชิ้นมันจะมีความสามารถเฉพาะตัวในการต้านทานกับ การเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ที่จะเกิดขึ้น นะครับเอาเป็นว่า ง่ายๆอย่างนี้ครับ วัตถุชิ้นหนึ่งแรงจะเป็นสาเหตุทำให้มันเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ นะครับ ฟังยากนะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เอาอย่างนี้ วัตถุชิ้นหนึ่งอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆแรงเนี่ยจะเป็นตัวการทำให้มันเคลื่อนที่ นะครับแต่ในทางกลับกันมันจะมีสมบัติอีกตัวหนึ่งของวัตถุตัวนั้น นะครับที่คอยเหนี่ยวรั้งการเคลื่อนที่ ในวัตถุจะมีอีกบางสิ่งบางอย่างที่คอยเหนี่ยวรั้งการเคลื่อนที่ให้การเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นไปได้ยาก นะครับวัตถุวางอยู่นิ่งๆปรากฏว่าออกแรงกระทำมันเคลื่อนที่ได้ยาก นะ มีอะไรคอยเหนี่ยวรั้งมันอยู่ นะครับไม่ได้ ตัวเหนี่ยวรั้งนี้ไม่เกี่ยวกับแรงต้านแรงเสียดทานเลยนะตัวเหนี่ยวรั้งนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของวัตถุแต่ละชิ้น ตัวเหนี่ยวรั้งอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าความเฉื่อย นะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือความเฉื่อยมันก็คือสมบัติในการต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ นะครับนะ โอเค อันนี้คือความหมายของความเฉื่อยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะไปเรียนรู้ความหมายของคำว่ามวลก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมายกตัวอย่างให้เห็นภาพกัน นะครับ ความเฉื่อยคือสมบัติ ต้านทานสภาพการเคลื่อนที่ แล้วมวลคืออะไรครับ เกี่ยวข้องอะไรกับมวล มวลคืออย่างนี้ครับ มวลมันคือปริมาณ มวลเนี่ยคือปริมาณนะครับเป็นปริมาณในทางฟิสิกส์นะ มวล เป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงความสามารถในการ เป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงความเฉื่อยเอาอย่างงี้นะครับ นะครับปริมาณที่ บอกถึงความเฉื่อย หมายความว่าไงครับ หมายความว่าวัตถุใดก็ตามที่มีมวลมากมันจะมีความเฉื่อยมากตามไปด้วย วัตถุใดก็ตามที่มีมวลน้อยมัน จะมี ความเฉื่อยน้อยตามไปด้วยนะครับ ทีนี้มวลเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดระหว่างในนานาชาตินิดนึงนะ มวลเนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับ มวลหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับ มีหน่วยนานาชาตินะ มีหน่วยที่ตกลงกันทุกประเทศทั่วโลกว่าให้มีหน่วยเป็นกิโลกรัม โดยตกลงกันอย่างนี้ครับ ว่ามวล1กิโลกรัมเนี่ย นะครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนิดนึง มวล1กิโลกรัม นะ ความหมายของมันคือ ความหมายของมวล1กิโลกรัมนะ คือมวลของนะ มวลที่เท่ากับ มวลที่เท่ากับมวลของโลหะผสม รูปทรงกระบอกนะ มวล1กิโลกรัมก็คือมวลที่เท่ากับมวลของโลหะผสมชิ้นหนึ่งที่เป็นรูปทรงกระบอก นะครับ ที่เกิดจาก การผสมโลหะนะครับ ที่เกิด จากการผสม โลหะ แพลตินัมนะครับ กับเอริเดียม ซึ่งเก็บรักษาไว้ที่ อะไรเนี่ย The International Bureau นะ of Weight and Measure นะครับ เก็บไว้ที่สถาบันตัวนี้ครับ ชื่อสถาบันนี้ ตกภาษาอังกฤษ <laughs> The International อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมไปนะครับ ในหนังสือก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้หรอกนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเพิ่มเติมไปแล้วกัน International Bureau of Weight and Measure ประเทศฝรั่งเศส เนี่ยนะมวล1กิโลกรัมความหมายของมันก็คือมวลที่เท่ากับมวลของโลหะผสมรูปทรงกระบอกที่เกิดจากการผสมแพลตินัมกับอเรเดียมนะเก็บไว้ที่สถาบันเนี้ยนะชื่อสถาบันเนี้ยที่ฝรั่งเศส นะครับหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้รูปจากในเน็ตนะมันจะเป็นเนี่ยอันนี้เป็นฝาครอบมวลก็คือ เจ้ามวลก้อนเนี้ยนะแพลตินัมอเรเดียมตัวเนี้ยนะครับเอา โลหะมาผสมกันกลายเป็น แล้วเขาก็ทำเป็นรูปทรงกระบอกเล็กๆกันเนี่ยนะอันเนี้ยเนี่ยภาพเนี่ยนะครับภาพประมาณเนี้ย นะครับเขาครอบไว้ไม่ให้มันเกิดอะไรเกิดปฏิกิริยากับอากาศแล้วเป็นสนิมเป็นอะไรเงี้ยนะอาจจะทำให้มันเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นข้อตกลง ระหว่างชาตินะนานาชาติว่าให้มวล1กิโลกรัมเราตกลงกันอย่างนี้นะจับมาเอาทุกคนมานั่งคุยกันนะคนไทยไปคุยด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะตอนที่ตกลงกัน นะแล้วก็ตกลงกันว่าอ่ะต่อไปนี้นะมวล1กิโลกรัมเนี่ยจะเท่ากับมวลของเจ้าแท่งนี้นะ นะ นั้นเวลาตาชั่งอะไรเงี้ยเวลาจะต้องเอาไป ตรวจวัดนะตรวจสภาพตาชั่งเนี่ยนะครับก็จะต้องเทียบกับมวลก้อนเนี่ยนะมันอยู่เก็บไว้ที่ประเทศฝรั่งเศส โอเคนะครับนี่คือมวล1กิโลกรัมอันนั้นมันประเด็นเสริมไปนิดนึงเข้าสู่ประเด็นหลักของเราต่อนะครับประเด็นหลักของเราก็คือว่า ตอนนี้เรารู้จักคำสองคำ นะครับนะที่เกี่ยวข้องกับการต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่คำที่หนึ่งคือ ความเฉื่อยนะสรุปนิดนึงความเฉื่อยคือสมบัติที่จะต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ คำที่2คือคำว่ามวลนะ mass ในความหมายทางฟิสิกส์มันคือปริมาณหนึ่งนะที่บ่งบอกถึงความเฉื่อยหรือเป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงความสามารถหรือสมบัติในการต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ยกตัวอย่างยังไงครับ ตัวอย่างที่เคยยกไปให้ดูละ นะ อาจจะเป็นรถบรรทุกนะรถ10ล้อ กับรถจักรยาน รถจักรยาน อย่างนี้ นะครับ รถบรรทุกกับรถจักรยานเนี่ยอันไหนมวลมากกว่าครับ เราก็จะพบว่ารถบรรทุกมันมีมวลมากกว่าใช่ปะ นะอันนี้ M ใหญ่นี่ M เล็ก นะครับการที่รถบรรทุกมันมีมวลมากกว่าเนี่ย มันหมายความว่าความเฉื่อยมากกว่า อันนี้ความเฉื่อยของจักรยานจะน้อยกว่า คำว่าความเฉื่อยมากกว่าหมายความว่าไงครับหมายความว่า ถ้า มันจะมีสมบัติในการต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้ดีกว่า การต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่หมายความว่าไงหมายความอย่างนี้ นะครับ หมายความว่าถ้ามวลทั้งสองเนี้ยถ้าเดิมมันอยู่นิ่งนะ ความหมายของมันคือเนี้ยถ้าเดิมอยู่นิ่ง นะ เราจะนะ เดิมอยู่นิ่ง ถ้าเดิมมันอยู่นิ่งเราจะทำให้ รถบรรทุกเคลื่อนที่ได้ยากกว่า รถ จักรยานนะครับถ้าเดิมอยู่นิ่งเราจะทำให้รถบรรทุกทุกเนี่ยนะครับซึ่งมีความเฉื่อยมากกว่าเนี่ยเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้มากได้ยากกว่าการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้มากกว่าก็อย่างเช่น จากเดิมที่อยู่นิ่งมันจะเคลื่อนที่ได้ยากกว่า ถ้าเดิมอยู่นิ่งนะรถบรรทุกนะครับ ทำไม ถ้าเดิมรถทั้งสองคันอยู่นิ่ง นะครับ เราออกแรง ดัน รถบรรทุก ให้เคลื่อนที่ ได้ยากกว่า จักรยาน นะ หรือ ถ้าเดิม รถบรรทุกและรถจักรยานกำลังเคลื่อนที่ นะครับ ถ้ามันกำลังเคลื่อนที่อยู่ นะครับเรา ออกแรง หยุด รถบรรทุก ได้ยากกว่าจักรยาน นะครับหรือถ้าเดิม มันกำลังเคลื่อนที่ เราจะออกแรงเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่รถบรรทุกได้ยากกว่า จักรยานอันนี้คือความหมายของ ความเฉื่อยที่จะต้านทานการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ ได้ดีกว่าถ้าความเฉื่อยมากกว่านะครับ นะครับก็คือมันเคลื่อนที่อยู่ยังไงในสภาพไหนความเฉื่อยจะพยายามรักษาสภาพนั้นให้อยู่ในสภาพนั้นไปตลอดนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับก็คือความหมายของความเฉื่อยและก็มวลนะครับมวลจะเป็นตัวบ่งบอกว่า วัตถุชิ้นไหนจะมีความเฉื่อยมากน้อยกว่ากันถ้าวัตถุชิ้นไหนมีมวลมากก็แสดงว่ามีความเฉื่อยมากอย่างเช่นเนี้ยนะ รถบรรทุกกับรถจักรยานรถบรรทุกมันมีมวลมากกว่าก็แสดงว่ามีความเฉื่อยมากกว่าเมื่อมีความเฉื่อยมากกว่ามันก็คงรักษาสภาพการเคลื่อนที่ได้ดีกว่าหรือ มันจะต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้ดีกว่า คำว่าต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ก็คือว่าเช่นถ้ามันหยุดนิ่ง นะมันก็จะคอยต้านการเคลื่อนที่รักษาสภาพหยุดนิ่งนี้ให้ไปตลอดถ้ามีอะไรพยายามกระทำให้มันเคลื่อนที่ วัตถุที่มีความเฉื่อยมากมันจะเคลื่อนที่ได้ยาก นะวัตถุที่มีความเฉื่อยน้อยจะเคลื่อนที่ได้น้อยกว่าหรือในทางกลับกันมันกำลังเคลื่อนที่อยู่ วัตถุที่มีความเฉื่อยมากหรือมีมวลมากเราจะไปหยุดมันให้หยุดการเคลื่อนที่เนี่ยยากกว่าหรือมันกำลังเคลื่อนที่อยู่ วัตถุที่มีความเฉื่อยมากนะเราจะไปเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่ของมันให้มันเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ไปเราจะทำได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยหรือความเฉื่อยน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปใจความสำคัญของหัวข้อนี้นะหัวข้อนี้รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะในหัวข้อนี้เราจะได้รู้จักกับ ความเฉื่อยและก็มวล นะความเฉื่อยคือสมบัติที่จะต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่มวลคือปริมาณที่บอกถึงความเฉื่อยนะครับสองอันนี้ก็สัมพันธ์กันมวลไม่ใช่ความเฉื่อยความเฉื่อยไม่ใช่มวลคนละอย่างกันนะความเฉื่อยเนี่ยคือสมบัตินะความเฉื่อยไม่ได้มีสภาพที่เรา เอามือไปจับต้องได้อะแต่มวลอะเป็นสภาพที่เราเอามือไปจับต้องได้เพราะมวลเนี่ยเป็นปริมาณ นะครับ ความเฉื่อยคือสมบัติมวลคือปริมาณ นะครับ ความเฉื่อยคือสมบัติต้านสภาพการเคลื่อนที่ส่วน มวลคือปริมาณที่บ่งบอกถึงความเฉื่อยหรือเป็นปริมาณที่บ่งบอกถึง สมบัติในการต้านทานการเคลื่อนที่ โอเคนะครับก็ในหัวข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็น ทีนี้ในหัวข้อนี้เราได้รู้จักกับมวลไปแล้วนะในหัวข้อก่อนหน้านู้นเรารู้จักกับแรงไปแล้วเรารู้จักตัวละครไปแล้ว2ตัว นะครับ ทีนี้ในหัวข้อถัดไปเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่าเจ้าตัวละคร2ตัวเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ยังไง นั้นเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดในหัวข้อถัดไปที่จะเกี่ยวข้องกับกฎการเคลื่อนที่3ข้อของนิวตันนะครับนะ ส่วนใน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะมารู้จักกันแค่ความเฉื่อยกับมวลก่อนนะครับ